สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับสาย D-Max นะครับราคาไม่ถึงแสนนะฮะก็มาดูกันเลยนะครับกับคลิปนี้นะครับ D-Max SX ปี ศูนย์หก นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่า ค่อนข้างดูสวยนะครับภายนอกภายในนะครับตามข้อมูลที่เจ้าของแจ้งมานะครับก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับกับ Mitsubishi Strada นะครับ นี่ฮะ ภายนอกนี่ไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆครับ งดงามตามท้องเรื่องที่แจ้งมานะครับ สีน่าจะมีการทำใหม่ไปสักพักใหญ่ๆนะครับจากที่ดูนะฮะแต่ตัวเนื้อสีค่อนข้างบางนะครับบางจัดเลยอะ D-Max คันนี้นะครับไม่ได้หนาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับเต็มที่น่าจะมีการขัดเคลือบอะไรเงี้ยนะครับทำสีมาใหม่นะครับแต่ก็น่าจะนานอยู่แหละผมว่านะครับ โอเคเลยนะครับภายนอกนี่คือ เรียกว่าน่าจะไม่มีตำหนิใดๆนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะ นี่ครับด้านหลังสวยนะครับ โอเคฮะแม็กไลเนอร์ก็มีมาให้นะครับ ดูแล้วไม่แย่นะครับหาตำหนิไม่เจอเลยสำหรับสีภายนอกนะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยจริงอะไรจริง นะครับดูใหม่มากๆนะครับนี่ขนาดปีศูนย์หกนะเนี่ยสติกเกอร์นี่อาจจะเป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานหรือเปล่าแต่ผมแอบดูเนี่ยให้นิดนึง นะครับ อืม สติกเกอร์นี่เหมือนจะเดิมโรงงานด้วยนะฮะเนี่ยอืมเนื้อสีค่อนข้างบางนะครับ สวยจัดเลยนะครับดูนะแก้มนะครับบางจัดเลย นี่ครับแก้ม อือหือบางจริงอะไรจริงนะครับ แล้วสีสวยด้วยนะครับ สีนี้ผมว่าน่าจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ D-Max คันนี้นะครับ ไฟหน้ากันชนกระจังหน้าโอเคเลยอะดูดิฮะ เป็นไงฮะ <laughs> เฮ้ยสวยนะเนี่ยนะครับอือหืออ๋อผมลืมบอกไปนะครับคันนี้ที่เด็ดเลยคือเจ้าของเอ่อจ่ายค่าโอนค่าต่อภาษีค่าอะไรเงี้ยดำเนินการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับบนราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆนะครับไม่มีเศษที่เหลือแล้วนะครับก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นนะฮะ ดูดิเราได้ภายนอกอย่างนี้นะครับสวยจัดดูภายในนิดนึงนะครับทางด้านภายในนะครับประมาณนี้นะฮะแผงประตู เป็นมือหมุนนะครับโอ้โหแอบเสียดายนะฮะถ้าเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เอส แอล เอ็กซ์ นี่ราคานี้คือน่าได้น่าโดน แต่เป็นมือหมุนราคานี้ก็ไม่แย่นะครับถ้าภายนอก สวยๆไม่มีตำหนินะครับภายในคอนโซลช่องแอร์โอเคแผงประตูอยู่ครบแอบมีจอแถมมาให้ด้วยนะ นี่ฮะ โอเคครับคอนโซลกลางไม่แย่ เบาะนี่น่าจะหุ้มมานะครับไม่รู้ว่าสภาพเบาะเดิมเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับด้านข้างคนขับไม่มีตำหนิห้องโดยสารแคปด้านหลังนะครับ เฮ้ยดูสวยอยู่นะครับเนี่ย อ่ะดูพร้อมดูใหม่ เฮ้ยถือว่า ภายในก็ไม่แย่นะ ภายนอกก็น่าจะร้อยนะครับภายในนี่คือน่าจะมี อืมเกือบเกือบร้อยนะครับหรือจะร้อยก็ได้นะเพราะว่าจากที่ผมดูนะครับคอนโซลหน้าปัดพวงมาลัยช่องแอร์ต่างๆแผงประตูมันไม่ได้มีชำรุดอะไรนะฮะ ก็คือดูพร้อมใช้อ่ะเดี๋ยวแอบดูตรงนี้นิดนึง โอ้โหตามความคาดหมายนะครับนี่ ไงฮะเม็ดเชื่อมอือสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่ครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานสวยจัดอือ ก็การันตีนะครับคันนี้ตามที่เจ้าของแจ้งมานะครับไม่มีอ่าเขาเรียกอะไรบุบหนักชนใหญ่พลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเป๊ะๆเลยนะครับสีก็สวย ก็อืมจากที่ดูดูแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะไปติอะไรนะครับสำหรับภายนอกภายในนะของ D-Max คันนี้เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างย้อนกลับไปดูนิดนึงทางด้านช่วงล่างนะครับชัสซีก็เลยนะครับชัสซีมีรอยแบบ เหมือนเป็นสะเก็ดสนิมนะครับแต่ไม่ได้ผุนะ นะเป็นละอองสนิมนิดหน่อยนะครับบวกค่าฝุ่นแดง นะครับยางโอเคซีรีส์ประมาณนี้นะบาโรนะครับ เอ ที แต่ดูด้านหลังตรงนี้นิดนึงนะครับด้านล่างทางด้านนี้ก็ ดูแล้วไม่แย่นะ เพลาหลังนะครับเพลากลาง แหนบโช้ค อืมแต่ก็มีละอองสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับก็น่าจะ อืมน่าจะโอ้โหแต่เคลือบมาแล้วดีนะแต่นี้ไม่ได้เคลือบนะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับนี่ห้องเครื่องดูสะอาดดูสวยนะครับ นี่ครับ แต่น็อตแก้มมีการแกะถอดมานะครับนี่ อาจจะถอดทำสีนะครับก็เป็นได้นะฮะก็ไม่ว่ากันนะครับประมาณนี้ แต่โดยรวมแล้วก็อืมไม่แย่นะครับโครงคานก็ ไม่แย่นะครับนี่ฮะได้รูปอยู่นะครับก็เป็นของเดิมโรงงาน ประมาณนี้นะซุ้มไม่มีสนิมนะครับ ห้องเครื่องดูสะอาดนะครับมีคราบน้ำมันเก่า เล็กน้อยนะด้านหน้านะครับ น่าจะซีลคอหน้าแตกนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ D-Max พูดไปหลายคลิปเหลือเกิน <laughs> ซีลหลังนะครับไม่มีคราบน้ำมันเก่านะครับแล้วดูเครื่องดิ สะอาดกริบนะครับ หม้อลมปั๊มเบรกโอเคครับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว น็อตแก้มขวาครบทุกตัวนะครับน็อตเดิมโรงงาน โอเคฮะคานหน้าหม้อน้ำ ดูแล้วนะครับไม่แย่นะเนี่ยอืมเพราะว่าภายนอกประมาณนี้ภายในประมาณนี้นี่ถือว่า อ่าส่วนตัวผมมองว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย ครับถือว่าสวยอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างใหม่ดูพร้อมใช้มากๆนะครับ ไม่แย่เลยทางด้านนี้ล่ะ เพจไม่เดิมนะครับเพจรอยมีการยิงย้ำใหม่นะครับเนี่ย เพจมีการยิงย้ำใหม่นะครับล้วงไปนี่มันจะเป็นเดือยออกมา นี่เขาก็น่าจะพยายามตัดแล้วก็ เขาเรียกอะไรตะไบเหลาให้มันทู่แล้วนะครับแต่ก็ ใช่ครับเป็นเพจย้ำใหม่นะครับเพจไม่เดิม นะครับน่าจะมีการแกะถ้าแกะทำสีมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง แต่ดูแล้วน่าจะโดนจิ้มมานะครับตำหนินะครับ นี่ฮะน่าจะมาจิ้มนี่ครับเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับเนี่ยจิ้มช่วงนี้มาเลยนะครับเนี่ย รอยโดนจิ้มนะครับแล้วก็เพจ มีการ น่าจะทุบใหม่ด้วยนะครับเนี่ยมียับยับนะครับโอเคฮะ รถน่าจะมีจิ้มหน้าซ้ายมานะครับอยู่ที่รับได้ไม่ได้ละกันนะครับประมาณนั้นผมก็รายงานตามความเป็นจริงเท่าที่เห็นนะครับไม่มีอวยอยู่แล้วนะครับแต่นอกนั้นนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ห้องห้องเครื่องนะครับไม่มีตำหนิไม่มีผุไม่มีพังนะครับก็ตามนั้นรถมีจิ้มหน้าซ้ายมานะครับเล็กน้อยเท่านั้นเองที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบขับดูนะครับเทสระบบอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คคลัตช์เกียร์นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ D-MAX SX ปีศูนย์หกคันนี้เนี่ยมันซื้อได้ไหมอันดับแรกเลยนะครับจากที่ไปขับมาได้สักพักใหญ่ๆนะครับก็คือไปขับถนนหลวงนะฮะปรากฏว่าอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ได้แย่เลยนะครับยังขับ มันอยู่นะครับยังขับสนุกอยู่อัตราเร่งเบรกโอเคครับคลัตช์โอเคเกียร์บูทเกียร์แน่นๆนะครับเปลี่ยนง่ายๆทุกเกียร์เลย แอร์หนาวด้วยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ D-Max คันนี้นะครับแต่ว่า จากที่ไปขับมาอันนี้ผมพูดตรงๆนะใครที่ สนใจอยู่นะครับหรือว่า ดูตั้งแต่แรกนะฮะสนใจเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะใครที่จะซื้อไปนะครับที่มีความสนใจอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุยกับทางเจ้าของรถด้วยอีกส่วนหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างถ้าเขา ไม่มีการปรับแก้ไขนะครับผมมองว่ายังไม่น่าซื้อนะสำหรับ D-Max คันนี้แต่ถ้าเกิดว่า เขาทำให้อะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าน่าซื้อน่าสนใจนะครับราคามันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองแล้วก็พร้อมทุกอย่างเลยนะครับโอนให้ต่อภาษีทุกอย่างพรบประกันอะไรเงี้ยเขาทำให้หมดเลยนะครับบนราคานี้นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน ก็อยู่ที่พิจารณาละกันอ่ะไหนๆก็พูดละ คือจากที่ไปขับมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมมองว่าอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เบรกคลัตช์เกียร์เนี่ยมันได้นะครับติดเรื่องเดียวเลยนะครับคือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเขามีปัญหาอ่านิดนึงนะครับจากที่ผมขับดูเนี่ยน่าจะมีเกี่ยวกับพวกเรื่องโช้คด้วยนะครับแล้วก็พวกลูกยางไม้ตีกองหรือว่าพวกตรงเขาเรียกอะไรคาโทปะเขาเรียกอะไรนั่นแหละตรงนั้นแหละนะครับลูกยางมันน่าจะสึกนะครับเลยทำให้มีการ เขาเรียกอะไรเหล็กอ่ะมันถูกันนะครับก็มีเสียงนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นเวลาที่มันตกหลุมหรือขึ้นเนินลูกระนาดนะครับเนี่ยจริงๆผมไม่รู้หรอกนะครับพอผมมาลองขับ ช้าๆนะครับในชุมชนนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีหลุมมีเนินลูกระนาดมีอะไรเงี้ยมันก็เลยสัมผัสได้นะครับว่ารถเนี่ยมีอาการโช้คอาจจะ น่าจะเสียนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับพวกลูกยางนิดหน่อยเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันแพงมากจนเกินไปนะครับมันอยู่ที่เขาจะทำให้หรือไม่ทำให้ดีกว่าถ้าเขาทำให้น่าซื้อแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำให้ก็อยู่ที่ เอฟ ซี Fanpage จะพิจารณากันอีกทีแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็รีวิวอย่างตรงไปตรงมาได้ประมาณนี้นะยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับรีวิวให้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับกับทางช่องตำรารถเนาะยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ